สวัสดีครับสำหรับคนที่มีปัญหา Touchpad หรือว่าเมาส์โน้ตบุ๊กใช้ไม่ได้นะครับผม อันนี้เมาส์ผมนะครับ เห็นไหมว่าผมขยับยังไงมันก็ใช้ไม่ได้ มันก็ใช้ไม่ได้เลย แต่ว่าบางทีอ่ะที่ใช้ไม่ได้เนี่ย มือเราอ่ะอาจจะไปโดนปุ่มนี้ก็ได้นะครับผม เนี่ย เอฟ หก ปุ๊บ อ่า ทีนี้ก็ กลับมาใช้ได้แล้วนะครับผม คือต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ เอฟ หก นะครับผม อาจจะเป็น F อย่างอื่นนะครับผม บางคือบางทีเราอ่ะอาจจะมือไปโดนทำให้เราขยับไม่ได้ ถ้าเนี่ยถ้าเราไปโดนปุ๊บ เนี่ยมันคือการปิดนะนะ แล้วเราก็ขยับไม่ได้อีก คือหลายคนอาจจะมีติดปัญหาตรงนี้มาก บางทีมือเราอาจจะไปโดนเองก็ได้ครับผม แต่ถ้า อ่าโน้ตบุ๊กคุณไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้กดแล้วมีปัญหาตรงนี้ก็ผมก็ช่วยไม่ได้แล้วนะครับผม อืม แต่ว่าคนส่วนใหญ่อะมือจะไปโดนนะครับผม ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ผมกลัวคลิปมันสั้นไปไม่เกินหนึ่งนาที ดังนั้น ผมจะโชว์รูปหมาที่ผมเลี้ยงให้ดูนะครับผม ขอบคุณครับ